สบายดีคุโคนี้ข้าพเจ้ามีโอกาสได้กลับคืนมาฮ็ดคลิปอีกนึงเนาะเพราะว่าที่ก่าพเจ้าได้เส่าฮ็ดคลิปไปโดนเนาะเหือเกือบเป็นปีแล้วเหือย้อนยังบมมีเวลาอีกนึงช่วงนั้นช่วงโควิดเราบ่มีเวลาที่จะฮ็ดแล้วก็บบูมีเวลาเพราะเราเห็นไทยเห็ดหนาดูแต่ว่าเราบ่มีเวลาที่ไป มีโอกาสจะมาเฮ็ดคลิปให้เขาไม่ให้นอ้องเลยเบิ่งได้สมแต่ว่าเมื่อน,นี้มีโอกาสดีอีกาเขาเจ้ากลับคืนมาเฮ็ดคลิปอีกตึมเพื่อนึงเพราะว่ายังห่างหายกันไปโดดแล้วเทรงยู่ภูบหอกอย่างบุมีวีเวียวที่จะเดินหน้าเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะฝากๆเพิ่นดูทีท่ติดตามที่ได้เบิ่งได้สม กดไลค์กดแชร์ด้วยก่อนติดตามวันนี้เที่ยวทุกคนมากินต้มเขียดต้มส้มเขียดเนาะว่าลองได้เอาเขียดมาแต่เมื่อคืนนี้ป่ะไรมืนนอ่อวานนี้ป่ะอัดคลิปให้ทำให้น้องได้เบิง้งต้มเขียดไข่เต็มเลยอันนี้ต้มสม้มเขียดหลังจากนี้แจ้วจำข้าวเหนียว เป็นงไหนนะั้นเอามากินน้ำกันเลยนะข้าวเหนียวกินกัวเดียวเออข้าวเหนียวเนาะเสร็จแล้น้ำกันว,วันี่หละเนาะมันดิ้นมากินน้ำกันเด้อ สโอ้ขับเลยไข่เต็มเลยน่ะไข่บรรยากาศกลางโค้งนาเนาะแซ่บกิน อืมบคัต้มใส่มบขามอ่อนตลาคิ่งไข่แท่น้ำน่ะ โอ้คักๆเนยด่นแล้วเนาะยังบ่ได้เฮ็ดคลิปโอคักเข้าขอางข้างพี่เนาะ่วาางหน้า เมือนจะตัวไข่ไข่เต็มเลยนะมันจะเขียนไม่ไข่หนอว่ามันคืนนี้มาการการบริเวณจะคงหนาว่ามันมัตั้งใจจะมาเห็นคลิปนาหยน้องบึงหัวบริเวณดุนอ่ะ มันที่น้องลืมหมดแล้วบอกปันนี่ว่าคุณน,น้อยหายไปไหนแล้วเนะาะจมหาลสถิบวะงานวันนี้โอกาสดีเนาะกลับคืนมาเห็ดลิปอีกฝากติดตามแหละกดไลค์กดแชร์ให้เดลเดอร์ให้คุณใดอย่างบุรัยกดติดตามฝากกดติดตามแน่ ก็บซองก็เป็นซองไม้เนาะเป็นซองไม่นะครับวันี้เดินหน้าว่าหางเห็ีเดี่ยวนึงแล้วนี่เราบ่มีเวลาก็เลยหักไปวันนี้ลับขึ้นมาเห็ดอีก

โอ้ตักๆไปมามามานมกันกินๆๆๆนมกันพี่นอ้องโอ้ตัวนี้เห็นไข่ไหลไข่ Ở trong ít ngọt Trăm chơi Trăm này Cầm nhẹ nè Hot, เหียยตูกงหญ่เนาะสุดยอดเลยนี่กินคำนี้ง่ายยิน้องเบ่งอีกเนาะขับขับ บัวน่มจหาบัวเด้สุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจนี่น้องที่ติดตามผู้ที่าหานมาผู้ทีย่ยังบ่ได้ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กะะดอีกสับสไลคให้ได้ เพื่อให้ข้าพเจ้ามีโอกาสได้ฮิดคลิปแล้วก็มีกำลังใจได้ฮิดคลิปอีกต่อไปขอขอบใจบ๊ายบาย